นี่เป็นครัวสังนะเจ้าที่วันนี้ที่ อ่ากลุ่มแม่บ้านเปิ้นทำขึ้นมานะเจ้าเป็นของโบราณนะเจ้าใจเป็นเปิ้นฮ้องว่ากวยตีนจ้างนะเจ้าเนาะซึ่งอ่าคนบ้านเฮาส่วนใหญ่จะบ่ค่อยหันแล้วนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็น ที่ใส่หมากใส่ปูนะเจ้าใส่หมากใส่ปูเพื่อก็จะเอาห่อตองนะเจ้าเนาะเพื่อให้เกิดความสวยงามนะเจ้า อันนี้เมินๆเราจะหันเตื้อนึ่งนะเจ้าเนาะซึ่งเป็นอ่าวิถีชีวิตชนชนนะเจ้า วันนี้ อ่าได้มีโอกาสนะเจ้าเนาะมาเห็นวิธีการที่เปิ้นทำนะเจ้าในงานศพนะเจ้า อันนี้ก็เป็นการทำแบบโบราณนะเจ้าเนาะ อ่าอันนี้เป็นสังโบราณนะเจ้าที่วันนี้ อ่าคนเฒ่าคนแก่เปิ้นเนี่ยกันนะเจ้าเนอะ สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้เปิ้นก็จะดาครัวใส่ในสังนะเจ้า การทำสังฆทานให้คนตายขณะนี้หมายความว่าวันเนี้ยตอนที่เปิ้นมีชีวิตอยู่นะเจ้าเปิ้น เขายังบ่ควรจะกิน เจ้าเปิ้นจะเป็นขันตั้งนะเจ้าที่เปิ้นใจจัดนะคะ
อันนี้สตวงสูตรถอนลูกสตวงสูตรถอน
อ๋อ อ๋อ อ่าเขาเรียกว่าสตวงสูตรถอนนะเจ้า
อันนี้ ควักข้าวอันกำเมืองเขาว่าควักเสียงเมียง แต่ควักเจ้าตีนะที่ง่ายๆเจ้า เจ้า
อันนี้นี่เมินเมินเราจะหันเปิ้นจัดนะเจ้าเนอะอันนี้นะคะ อ่าเป็นของโบราณโบราณเนาะที่วันนี้อ่า เจ้า
เจ้าอันนี้ของโบราณแต่ๆเลยเจ้า
เออ
อืม อืม
อ่ะวันนี้เจอคนเฒ่าเปิ้นสารเปิ้นเรียกว่าสารอย่างเจ้า สารอะไรอย่างป่อ อ๋อกวยตีนจ้างอ่าอันนี้เปิ้นจะมีการทำที่ภาคเหนือนะเจ้าอันนี้เปิ้นฮ้องอะไรอย่าง ป่ออันนี้ฮ้องอย่างเจ้า
บอกน้ำยา
อ๋อเป็นบอกน้ำหยาดนะเจ้าเปิ้นจะเอาไว้ทำในพิธีงานศพนะเจ้าของทุกงานนะเจ้า อันนี้เปิ้นก็จะมีของอันนี้เปิ้นเอาไว้ทำอย่างป่อ
แข็งน้ำ น้ำซุปเปอร์
อ๋ออันนี้ไว้ใส่น้ำส้มปล่อย
ถ้าไต
อ๋ออันนี้เปิ้นเอาไว้เป็นขันผ้าไตรนะเจ้าเปิ้นจะเอาหามนะเจ้าตอนที่เปิ้นจะเอาศพออกจากบ้านนะเจ้า อันนี้เป็นชุมชนบ้านเด่นนะเจ้าที่เปิ้นอ่าคนเฒ่าเนาะเปิ้นสานกันนะเจ้าวันนี้เราได้มีโอกาสนะเจ้าเนาะมาชุมชนบ้านเด่นนะเจ้าเปิ้นช่วยกันในงานศพนะเจ้าเนอะ